สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจนะครับ Set Index ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งจุดสี่หก จุด ปิดบวกไป สามจุดหกหก จุด คิดเป็นบวก ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายสุทธิ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดหกสอง ล้านบาท ค่อนข้างเบาบางนะครับ ใกล้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วอลุ่มเทรดก็จะมีความเบาบางแบบนี้ทุกปี โดยมีนักลงทุนสถาบันอยู่ทางฝั่งซื้อ ส่วนอีก สาม กลุ่มเทขายออกมานะครับ โดยเฉพาะบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ เทขายออกมาเยอะที่สุด รองลงมาก็คือนักลงทุนภายในประเทศรายย่อย ส่วนนักลงทุนต่างชาติเทขายออกมา นิดหน่อยเท่านั้น สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนซื้อไปสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย หนึ่งพันสามสิบแปดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท รายย่อยขาย สามร้อยสามสิบสองจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท และต่างชาติขาย เจ็ดสิบเก้าจุดแปดแปด ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาด ในขณะที่เซ็ตมีวอลลุ่มในการซื้อขายค่อนข้างเบาบาง ก็ยังมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active และมีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน ห้า หลักทรัพย์ โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้นเดลต้า ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น Advance บวกไป สอง บาท ยืนราคาที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท หุ้น เอส ซี เอ็ม บวกไป ห้า สตางค์ ยืนราคาที่ เก้าสิบสาม สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ซี พี ออล ติดลบ ยี่สิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ ห้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และหุ้น บี ดี เอ็ม เอส ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันหกสิบ ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain ที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดก็ได้แก่หุ้น เอส ซี เอ็ม ปิดบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา ห้า สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ เก้าสิบสาม สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น บี ที เอส ปิดบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ยืนราคาที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท หุ้น วี จี ไอ ปิดบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบสี่ สตางค์ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ สามบาทสี่สิบหก สตางค์มูลค่าซื้อขาย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท หุ้นสกายปิดบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น เก้าสิบ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท หุ้น อี อาร์ ดับเบิลยู ปิดบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบหก สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ส่วนหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดได้แก่หุ้น เอ็ม ที ดับเบิลยู Make to Win ปิดบวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ ยืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งล้านบาทเศษๆ หุ้น เอส เอ็น ซี ปิดบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ยืนราคาที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย สามล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น เอ็น เค ที โรงพยาบาลนครธน ปิดติดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา ยี่สิบ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย แปดสิบสอง ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้นดูโฮม ปิดติดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย หกสิบแปด ล้านบาท หุ้น พี เอส แอล ติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย สี่สิบเอ็ด ล้านบาท หุ้น เอส ซี Asset ปิดติดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา แปด สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์มูลค่าซื้อขาย สิบสาม ล้านบาท ส่วนหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเปอร์เซ็นต์มากที่สุด มี สอง ตัวนะครับ ได้แก่หุ้น เอ็น อาร์ เอฟ ปิดติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา เจ็ด สตางค์ยืนราคาที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่ง ล้านบาทเศษ และหุ้นสบาย ปิดติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ร่วงลงมา สี่ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ ห้าสิบสาม สตางค์มูลค่าซื้อขาย หก ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาดมีหุ้นที่มี Volume Alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่ เอส ซี เอ็ม Sky และ พี ซี อี Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น เอส ซี จี ดี วา อัพ และ พี เอส แอล Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่ พี ที ที บริษัทปตท หุ้น Advance และ กัฟ Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ ซี พี Extra พี ที ที อี พี และ เอส ซี บี สำหรับในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวจะนำพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ จะเป็นหุ้นที่อยู่ในชุดขาลงนะครับ จะมีหุ้นตัวไหนบ้าง เราไปติดตามกันเลย หุ้น DMT ดอนเมืองโทเว ภาพนี้เป็นภาพกราฟ DMT ใน Time Frame Day หุ้นทำราคาสูงสุดไว้ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงหลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่หนึ่ง จากนั้นลงมาปรับฐานทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ แล้วเด้งขึ้นทำราคาไปชนแนวต้านที่ สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง หุ้นก็ลงมาปรับฐานทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์ ในช่วงต้นเดือนกันยายน จากนั้นสวิงขึ้นไป แล้วสวิงกลับลงมา ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ลงมาทดสอบแนวรับ สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ ในช่วงกลางเดือนธันวาคม จากนั้นก็ทำราคาหลุดโล ลงมาทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบบาทหกสิบสตางค์ ปัจจุบันดีดขึ้นเล็กน้อย ยืนราคาอยู่ที่ สิบบาทเก้าสิบสตางค์ DMT ในปัจจุบันก็มี story นะครับ ขึ้นค่าบริการทางด่วน ก็อาจจะเป็นที่มาของการที่ราคาหุ้นหลุด low ตรงนี้ ดูรูปทรงแล้วก็มี sentiment ในเชิงลบ ควรจะ wait and see นะครับ มีโอกาสจะหลุด low สิบบาทหกสิบสตางค์ ร่วงลงไปทำราคา new low ก็เป็นได้ wait and see ดูสถานการณ์ หรือถ้าใครจะเสี่ยงเข้าไปเล่นเทรดเก็งกำไร ก็รอซื้อ Buy on Dip ที่บริเวณ สิบบาทหกสิบสตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ Stop Loss ออกมาก่อน แต่ถ้าจะให้ปลอดภัย ไปรอซื้อที่ Breakout บริเวณ สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ ถ้าซื้อแล้วหุ้นพุ่งขึ้นไป ก็ถือต่อ แต่ถ้าหุ้นไม่ไปก็ Stop ออกมาก่อน มารอซื้อที่ Buy on Dip อีกทีหนึ่งก็ยังไม่สาย หรือถ้าจะ Wait and See รอดูหลังปีใหม่ ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ หุ้น Leo Leo Global Logistics หุ้น Leo นี่เป็นขาลงนะครับ ทำราคาสูงสุดที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงมาปรับฐานลึกที่ราคา สามบาทหกสิบสอง สตางค์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง ราคาก็สวิงกลับขึ้นไป ชนแนวต้านที่ สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ จากนั้นถอยกลับลงมา ทำราคาหลุดแนวรับ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ ในช่วงที่มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม แล้วก็ลงมาปรับฐานลึกที่ราคา สองบาทเก้าสิบ สตางค์ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เด้ง rebound ทำทรง V-shape ขึ้นไปยืนที่ราคา สามบาทแปด สตางค์ ถ้าใครจะเข้าไปเล่นเทรดเก็งกำไร หุ้นในขาลงก็ควรจะซื้อที่ Buy on Dip บริเวณ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ ถ้าซื้อแล้วหุ้นหลุด สองบาทเก้าสิบ สตางค์ก็ถอยออกมา Stop Loss ทิศทางจะเปลี่ยนเป็นขาลง แต่ถ้าซื้อในราคาปัจจุบันก็จะมีแนวต้านอยู่บริเวณ สามบาทสี่สิบ สตางค์ แต่ดูทิศทาง sentiment ของหุ้น LEO แล้ว ประกอบกับเทรนด์เดิมก็อยู่ในขาลง ยังไม่มีแท่งเทียนโมเมนตัมที่แสดงให้เห็นว่ากำลังจะกลับเป็นขาขึ้น ถ้าจะให้ปลอดภัย Wait and see ก็จะดีครับ รอหลังปีใหม่ ค่อยมาว่ากันอีกที หุ้นโซล่าทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สี่สิบสี่ สตางค์ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน จากนั้นทำราคาเด้งขึ้น ทำราคาเปิด gap กระโดดพุ่งขึ้นไป แล้วก็ทำราคาพุ่งขึ้น ไปชนแนวต้านบริเวณ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ถูกเทขายทิ้งลงมา จากนั้นลงมาพักตัวที่บริเวณ สี่สิบแปด สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง ก็ทำราคาพุ่งขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ หกสิบสอง สตางค์ในช่วงต้นเดือนตุลาคม จากนั้นถอยกลับลงมาพักตัวลึก และทำราคาหลุดโล สี่สิบสี่ สตางค์ ลงมาพักตัวที่ราคา สามสิบเก้า สตางค์ ปัจจุบันยืนราคาอยู่ที่ สี่สิบ สตางค์ ก็มีแนวโน้มที่จะหลุดโลบริเวณนี้ ถ้าหลุด สามสิบเก้า สตางค์ ก็จะเป็นการลงต่อ ในขณะนี้ก็ไม่ควรเล่น ถ้าจะเล่นก็ควรไปรอซื้อ breakout ที่ สี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าหุ้นยังไม่ไปก็ stop loss ไม่ต้องถือไว้นานนะครับ หุ้น อาร์ ที ทำราคาสูงสุดไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่หนึ่ง ก็ถอยกลับลงมาพักตัวที่บริเวณ ห้าสิบ สตางค์ ทำราคา sideway ออกด้านข้าง จากนั้นก็หล่นตุ๊บลงมา พักตัวอยู่ที่ สี่สิบสี่ สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง ราคาก็ดีดกลับขึ้นไป ชนแนวต้านที่ ห้าสิบแปด สตางค์ แล้วถอยลงมาพักตัวผ่านช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม และทำราคาหลุดโล สี่สิบสี่ สตางค์ในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ลงมาพักลึกอยู่ที่ สามสิบหก สตางค์ในสัปดาห์ที่แล้ว ราคาหุ้นดีดขึ้น ปัจจุบันยืนราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า สตางค์ หุ้น อาร์ ที นี่ก็อยู่ในขาลงมาตลอด ตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์ มีข่าวดีอยู่เรื่อย แต่ราคาไม่ไป ถ้าใครจะเข้าไปเทรด ก็มารอซื้อที่ Buy on Dip สามสิบหก สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ Stop Loss ออกไป แต่สายเทรดเก็งกำไรที่ชอบซื้อ Breakout ก็ไปรอซื้อที่ สี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าซื้อแล้วหุ้นไม่ไปก็ stop ออกมาก่อนดีกว่า แต่ถ้าซื้อแล้วหุ้นเบรก สี่สิบสี่ สตางค์ขึ้นไป ก็ถือยาวขึ้นไป รอไปทดสอบแนวต้านด้านบนที่ ห้าสิบแปด สตางค์ หุ้น Bless Bless Asset Group หุ้น Bless ทำราคา sideway ออกด้านข้าง อยู่บริเวณราคา ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด จากนั้นก็ทำราคา sideway down ลงมาพักตัวที่ สามสิบแปด สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง ก็มีการทำราคา ceiling นะครับ แท่งเทียนแท่งนี้พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ แล้วถอยกลับมาพักตัวบริเวณแนวรับ สามสิบแปด สตางค์ แล้วทำราคา sideway ออกด้านข้าง ช่วงนี้มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน จากนั้นก็หลุด low สามสิบแปด สตางค์ ลงมาลึกถึง ยี่สิบสี่ สตางค์ เมื่อวันพฤหัสของสัปดาห์ที่แล้ว วันศุกร์หุ้นเปิดราคาที่ ยี่สิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ดีดขึ้นไปปิดราคาที่ ยี่สิบเก้า สตางค์ ในวันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูทิศทางแล้ว โมเมนตัมน่าจะเทลงมาอยู่ในขาลงนะครับ Wait and see ดูว่าจะหลุดราคา ยี่สิบสี่ สตางค์หรือเปล่า ถ้าจะเทรดเก็งกำไร ก็ควรไปรอซื้อที่ราคา breakout สามสิบแปด สตางค์ ถ้าหุ้นเบรกแนวต้านไปได้ ก็ถือขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ แต่ถ้าจะซื้อ buy on dip ที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ stop loss ออกมาก่อนนะครับ จะกลับเป็นขาลง หุ้น Beauty ในช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำราคาสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ หลังสงกรานต์ก็ลงมาปรับตัวสร้างฐานราคาที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ แล้วดีดขึ้น สวิงลง หลุดแนวรับ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน แล้วก็ถอยยาวเลยนะครับ ปรับฐานอีกทีหนึ่งในช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ราคา สามสิบหก สตางค์ หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง ราคาก็เด้งกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ไม่ผ่าน ถอยกลับลงมาพักตัวที่ สามสิบหก สตางค์ ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม แล้วก็หลุดโล สามสิบหก สตางค์ ร่วงลงมาปรับฐานอยู่ที่ สามสิบ สตางค์ ในช่วงกลางเดือนธันวาคม จากนั้นก็เด้ง rebound พุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน สามสิบหก สตางค์ แต่ก็ยืนราคาไม่อยู่นะครับ ถอยกลับมาสัปดาห์ที่แล้วปิดราคาที่ สามสิบเอ็ด สตางค์ ก็มีโอกาสหลุดราคา สามสิบ สตางค์นะครับ หุ้น Beauty Community น่าจะกลับตัวได้ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้ว แต่ตอนนี้ฉิวเฉียดห้ามหลุดราคา สามสิบ สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้จะกลับเป็นขาลง แต่ถ้าไม่หลุด สามสิบ สตางค์ ก็น่าจะไปรอซื้อที่ breakout บริเวณ สามสิบหก สตางค์ ก็น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ ถ้าซื้อ breakout แล้วสามารถเบรกแนวต้าน สามสิบหก สตางค์ขึ้นไปได้ ก็ถือขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ห้าสิบเจ็ด สตางค์ หุ้นตัวสุดท้ายสำหรับหุ้นขาลงในวันนี้ ก็คือหุ้น UKEM Union Petrochemical ในช่วงต้นเดือนเมษายน ราคาหุ้น UKEM พุ่งแรงนะครับ ทะลุแนวต้าน เก้าสิบเจ็ด สตางค์ขึ้นไป แต่ยืนไม่อยู่ ถอยกลับลงมาพักลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ จากนั้นเด้ง rebound ขึ้นไปบริเวณ เก้าสิบ สตางค์ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน แล้วถอยลงมาพักลึกที่ราคา เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน แล้วก็ทำราคาหลุดโล เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ลงมาพักลึกอยู่ที่บริเวณ หกสิบเอ็ด สตางค์ หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง หุ้นกลับตัว V-shape ทำราคาพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึง เก้าสิบเจ็ด สตางค์ แต่ก็ยืนราคาไม่อยู่ ถอยกลับลงมาปรับฐานอยู่บริเวณ หกสิบสาม สตางค์ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ราคาเด้งกลับคืนขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ก็ยังไม่ผ่านนะครับ แถมทำราคาหลุดโลบริเวณ หกสิบเอ็ด สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้ว ก็ดีดขึ้นไปชนแนวต้านที่ หกสิบสาม สตางค์ ไม่ผ่านนะครับ กลับลงมายืนราคาที่ ห้าสิบเก้า สตางค์ ดูท่าทางแล้วหุ้น UKEM ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะหลุดแนวรับ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าจะให้ปลอดภัย ควรจะรอซื้อบริเวณ breakout ที่ หกสิบสาม สตางค์ ดีกว่าซื้อ Buy on Dip ที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ถ้าหลุด ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ก็ต้อง Stop Loss ออก เพราะจะกลับลงมาทำราคา New Low สำหรับหุ้นที่ถูกนำมาเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นในขาลง ภาพโดยรวม Wait and See น่าจะดีที่สุดนะครับ ยังไงก็เอาไปทำการบ้านกันต่อ ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สุขสมหวังทำอะไรก็ให้สมปรารถนา โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ